วันนี้วันดี วันลอตเตอรี่ของเรา เมื่อคืนฝันดีไหมสาว ซื้อเอาไว้เสี่ยงหรือยัง <laughs> เพลงเจ้าโทนี่ อ่ะ มาพักดื่ม กาแฟกินของว่างก่อนค่ะ ก็จะเริ่มง่วงแล้ว วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลย วันนี้ใครเสี่ยงโชคไว้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ส่วนเรานี่ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะ แต่ทุ่มทุนไว้สองใบนะ <laughs> ปกติซื้อใบเดียว งวดนี้ซื้อสองใบ เผื่อจะได้เป็นเศรษฐีใหม่กับเขา ก่อนสิ้นปี ซื้อไว้พอได้ลุ้นนะผู้ชมงวดละใบก็พอ มันจะได้จะโดนยังไงมันก็ถูกนะ ซื้อใบหนึ่งมันก็ถูก ซื้อครึ่งใบมันก็ถูกอยู่ดี แต่เขาขายมาละครึ่งใบนะ อ่ะ มากิน กาแฟสด สำเร็จรูปลาเต้ด้วยกันนะคะ Cheers พอ ชื่นใจ เปลี่ยนมุมมองนะคะวันนี้ กำลังสั่งซื้อฉากอยู่ เดี๋ยวเซตฉากใหม่ แล้วก็ ต้นคริสต์มาสกำลังจะมา ปีนี้ต้องแต่งต้นคริสต์มาสให้พ่อบ้านนะ พ่อบ้านฝรั่งเนาะก็จัดบรรยากาศบ้านช่องให้มัน เฉลิมฉลองซะหน่อย ไม่ได้แต่งมาหลายปี <laughs> ต้นคริสต์มาส ขี้เกียจ เราก็ไม่ค่อยได้อินกับคริสต์มาสนะนะ แรกๆก็แต่งอยู่นะต้นคริสต์มาสสามเมตรเบ้อเร่อเบ้อร่า พ่อบ้านขนมาจาก สำนักงานหล่อน ออฟฟิศหล่อน คุณเลขาไปซื้อมา <laughs> ต้นคริสต์มาสสูงสามเมตร ตอนขนมานะจะเอาเข้าประตูออฟฟิศยังเอาเข้าไม่ได้ทุลักทุเล ทั้งใหญ่ทั้งสูงโอ้ยซื้ออะไรใหญ่ขนาดนั้น จัดแค่ปีเดียวเนี่ยหลังๆก็ เขาก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยขนมาที่บ้านบ้านแล้วมันก็ หลังคามันสูงนะมันก็เหมาะนะสามเมตรแต่ว่ามัน เวลาแต่งแต่ละทีมันต้นใหญ่ต้นใหญ่ มันก็ต้องใช้ เครื่อง decorate เครื่องอุปกรณ์ตกแต่งเยอะนะ มันก็ต้องซื้อซื้อเพิ่มนะอุปกรณ์ตกแต่ง อันนี้สั่งซื้อต้นใหม่มาเมตรครึ่ง น่าจะกำลังดีนะ ต่ำกว่านั้นก็มันจะเล็กเกินไป เอามาก็จะตกแต่ง ไฟประดับก็รู้สึกจะมีนะ ไม่ค่อยได้ใช้สามอันได้มาติดไฟ ติดเอาของ เก่าๆปีก่อนๆมาตกแต่ง ไม่ต้องซื้อต้องหาก็ได้ถ้าไม่จำเป็นเนาะ แต่งปีนี้ก็เก็บไว้ด้วยนะคะปีหน้าก็ <laughs> เซตได้ใหม่อีก จะซื้อทุกปีก็ไม่ไหวเนาะ ของสิ้นเปลือง โลกร้อน อืม ช่วยเบรกแตกแล้วกันอืมมองอ่ะ มันจ้องจิกตาแล้วเจ้าเจฟฟรีย์พวกนี้มันชอบกินเอาไหมเจฟฟรีย์ มันมีเซตฉากใหม่แล้วมิจะมานั่งตรงนี้ มันจะ โอลิเวอร์ติงตองก็ยังปีนขึ้นมานั่งด้วย พวกเธอต้องนั่งข้างล่างลูก ไป นั่งข้างล่างดีแล้ว มันมีลดตัวลงไปนั่งข้างล่างกับพวกเธอนานแล้ว <laughs> เก้าอี้มีไม่ชอบนั่งชอบนั่งปูเสือนั่งกับพื้น อืม พ่อบ้านเห็นก็จะขำๆนะ You are very Asian เธอนี่ Asian Asian นะ ฝรั่งปูนั่งพื้นไม่เป็นนะคะอืมปูเสือให้ก็นั่งขัดสมาธินั่ง ขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่งอะไรก็นั่งไม่เป็นนั่งพื้นอ่ะ นั่งสนามหญ้านี่เขาก็นั่งเหยียดขาแล้วมันก็โอเคอยู่แต่ว่านั่งนั่งกับพื้นนี่เขา เขาไม่ถนัดอืมเขาต้องนั่งเก้าอี้แล้วก็มีเบาะนุ่มๆมารองให้เขา อืม ฝรั่งบั้นท้ายใหญ่นะ <laughs> เราไม่ชอบนั่งอะไรแข็งๆ อืม โอเคนะ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอเนาะก็เดี๋ยว พักสักหน่อยเดี๋ยวจะไปลุยงานสวนข้างล่างต่อ เพาะกล้าผักต่างๆนานา ผักหน้าหนาวปีแล้วเนาะก็หนาวมาเดือนกว่าๆแล้วเนาะ <laughs> จะสิ้นปีแล้ว ต่อไปปลูกผักกันแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะใครเสี่ยงโชคไว้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนนะคะ
Yes!
บ๊ายบาย